สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในวันนี้คุณครูบุ๋มจะพาเด็กๆมาเรียนหน่วยฉันรักประเทศไทยเรื่อง บ้านไทยค่ะ ค่ะเด็กๆคะในแต่ละชาติก็จะมีรูปแบบรูปทรงบ้านที่แตกต่างกันออกไป ประเทศไทยของเราเองก็มีแบบบ้านที่เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันนะคะ หลายคนรู้จักในชื่อบ้านทรงไทย หรือบ้างก็เรียกว่าเรือนไทยนะคะ ตามความถนัดในการเรียกของแต่ละคน ซึ่งบ้านเรือนไทยเองนะคะ ก็มีการแบ่งตามภูมิภาคอย่างเช่น เรือนไทยภาคกลาง เรือนไทยภาคเหนือ เรือนไทยภาคอีสาน และเรือนไทยภาคใต้ค่ะ ในแบบบ้านเรือนไทยแต่ละภาคนะคะ ก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปค่ะเด็กๆ ทั้งนี้เกิดได้จากภูมิอากาศของประเทศไทยเรา สภาพภูมิศาสตร์และการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งบางภูมิภาคก็อาจได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมแถบประเทศเพื่อนบ้าน โดยส่วนใหญ่นะคะ เรือนไทยจะสร้างด้วยไม้ เน้นการออกแบบที่สะดวกสบายและใช้สอยอย่างคุ้มค่าค่ะ เด็กๆคะเรามาดู บ้านเรือนไทยภาคกลาง ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำหรือคลอง ลักษณะจะมีจั่วหลังคาทรงสูงยื่นออกมานะคะ ใต้ถุนจะยกสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม แต่ว่าในฤดูร้อนอากาศอบอ้าวใช่ไหมคะ จึงมีการสร้างหลังคาที่สูงโปร่ง มีกรอบหน้าต่างที่มีขนาดกว้างเพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ต่อไปเรือนไทยภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มักตั้งอยู่ริมแม่น้ำหรือคลองเช่นกัน ลักษณะการใช้งานมีสามรูปแบบค่ะ ลักษณะชั่วคราวใช้สำหรับทำเถียงนานะคะ ลักษณะกึ่งถาวรใช้สำหรับ กระต๊อบนะคะ และลักษณะถาวรเนี่ยใช้สำหรับบ้านที่อยู่อาศัย เอกลักษณ์ของบ้านเรือนไทยอีสานนะคะ ไม่นิยมทำหน้าต่างด้านหลังตัวเรือน และไม่ต่อยอดให้ต้านลมให้สูงนะคะ ต่อไปบ้านเรือนไทยภาคเหนือ นะคะ บริเวณภูมิประเทศภาคเหนือของไทยเราจะมีภูเขาล้อมรอบใช่ไหมคะเด็กๆ มีอากาศที่หนาวเย็น จึงทำให้เอกลักษณ์บ้านทรงไทยทางเหนือนั้น มีหลังคาทรงเตี้ย ขนาดบ้านก็เล็กกว่า บานหน้าต่างก็มีขนาดเล็กกว่านะคะ เพื่อป้องกันอากาศหนาว ประกอบกับภาคเหนือมีพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ จึงเลือกวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ในการสร้างบ้านเรือนไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ บ้านเรือนไทยภาคใต้ นะคะ เนื่องจากพื้นที่ภาคใต้นั้นมีแค่สองฤดูค่ะเด็กๆ คือฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะ จึงทำให้บ้านทรงหลังคาเรือนไทยภาคใต้นั้นต้องยกสูงเพื่อระบายความร้อน และให้น้ำฝนนั้นไหลเทสะดวกนั่นเองนะคะ เนื่องจากภาคใต้มีประชากรชาวไทยพุทธ ไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่นะคะ ทำให้ได้รับอิทธิพลจากแถบประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าบ้านเรือนไทยสี่ภาคนั้นมีลักษณะโครงสร้างที่ไม่เหมือนกัน การสร้างก็ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศ ภูมิประเทศและการดำเนินชีวิต ความอุดมสมบูรณ์และทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และการได้รับอิทธิพลของประเทศอื่นๆมา แต่สิ่งที่เห็นอย่างเดียวกันก็คือ ส่วนใหญ่ทำมาจากไม้ค่ะเด็กๆ เน้นความสะดวกสบายและระบายอากาศร้อนและการไหลของน้ำฝนได้ดีนั่นเองนะคะ ค่ะครูบุ๋มก็นำเสนอบ้านเรือนไทยสีภาคให้เด็กๆได้ดูแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเรียนแบบฝึกหัดเล่มร่องรอยการเรียนรู้ค่ะลูกหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดมาแล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะ คำสั่งให้เด็กๆวาดภาพขั้นตอนการสร้างบ้านไทยในผังไร่เรียงนะคะ และระบายสีให้สวยงาม เด็กๆคะมาดูนะคะ หนึ่ง การลงเสาเข็ม เขามีภาพตัวอย่างไว้ เด็กๆลองวาดดูนะคะ ลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะลูก สอง หล่อคาน สาม ติดผนังและหน้าต่าง สี่ มุงหลังคา ห้า ตกแต่งภายใน และ หก ก็ได้บ้านสวยๆมานะคะ ทีนี้เด็กๆวาดทุกขั้นตอนแล้วเด็กๆก็ระบายสีมาให้ครูบุ๋มดูด้วยนะคะ ทีนี้เปิดไปหน้า สี่สิบแปด ค่ะ คำสั่งหน้านี้ให้เด็กๆระบายสีคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ยู บี และ ยู พี นะคะ ที่ซ่อนอยู่ในบ้านไทยนะคะ และขีดกากบาททับคำศัพท์ที่ตรงกับภาพ หน้านี้มีสองคำสั่งนะลูก คำสั่งแรกให้ระบายสีคำศัพท์ที่ลงท้าย ยู บี กับ ยู พี นะคะ วันก่อนเด็กๆเคยเรียนคำศัพท์ที่ครูฝนให้โยงเส้นจับคู่ไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ลองมาดูก่อน เขาระบาย พี ยู พี พับ ที่แปลว่าลูกสุนัขใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ครูบุ๋ม ช่วยครูบุ๋มดูสิคะว่ามีคำไหนอีก อ่ะครูบุ๋มเจอคำนี้แล้ว C U P คัพ ถ้วยกาแฟนั่นเองนะคะ เด็กๆ ครูบุ๋มก็วงไว้ก่อนแบบนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาระบายสีก็ได้นะคะ ทีนี้ ครูบุ๋ม บอกเด็กๆเลยว่ามีอีกสองคำนะคะ เด็กๆลอง วงคำศัพท์ และ ระบายสีมาให้ครูบุ๋มดูหน่อยนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะลูก อ่ะ ทีนี้มาดูด้านล่างจะเป็นภาพ ภาพแรกถ้วยกาแฟ นะคะ ภาพที่สองลูกสุนัข ภาพที่สามอ่างอาบน้ำ ทีนี้มาดูถ้วยกาแฟค่ะ มีคำศัพท์ ให้ไว้อยู่สามคำ แต่คำที่ถูกต้องคือ ถ้วยกาแฟสะกดว่า อะไรคะ C U P เก่งมากค่ะ เด็กๆกากบาทนะคะลูก ทีนี้มาดูภาพถัดไป ลูกสุนัข ลูกสุนัขภาษาอังกฤษคือ พับ พับสะกดด้วย P U P อ่า เป็นคำนี้นะคะ เด็กๆก็กากบาทมา ต่อไป อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำสะกดว่ายังไงนะ T U B ทับ อ่างอาบน้ำ อ่าค่ะ เป็นคำนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็กากบาทมานะคะ เวลากากบาทฝึกกาให้อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมพอนะคะลูก ค่ะ วันนี้ในแบบฝึกหัดก็มีสองหน้านะคะ ทีนี้วันนี้เป็นวันศุกร์เรามีการฝึกเขียนในแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวนี้นะคะ คือทักษะวิชาการของเรา เด็กๆหยิบสมุดสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้เด็กๆเขียนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขียนเป็น ตัวหนังสือ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ แล้วคำสั่งนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือและเลขไทย ค่ะ เด็กๆ เด็กๆเขียนโจทย์ สี่สิบเอ็ด เลขอาราบิกก่อนนะคะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า เรียงลงมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเว้นหนึ่งช่อง ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เขียนให้ตรงกันลงมานะคะ ถัดไปหนึ่งช่อง เขียนเป็นตัวหนังสือ สะกดว่า สอ อี สี ไม้เอกสี่ จอ อิ บอ สิบ อ เอ ไม้แต่คูดอเอ็ด สี่สิบเอ็ด เด็กๆเว้นหนึ่งช่องแล้วเขียนเลขไทย สี่ สิบเอ็ด นะคะ คือเลขสี่ไทยกับเลขหนึ่งไทยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ เขียน สี่สิบสอง เป็นตัวหนังสือ นะคะ และเขียนเลขไทยให้ตรงลงมานะคะ สี่สิบสอง ก็มี สี่ กับ สอง นะคะ ต่อไป สี่สิบสาม สะกดสออีสีไม้เอกสี่ สออีบอสิบ สออามอสาม สี่สิบสาม เขียนเลขไทย สี่ กับ สาม ให้ตรงกันลงมานะคะ ลงมาค่ะ ถัดลงมา สี่สิบสี่ สออีสีไม้เอกสี่ สออีบอสิบ สออีสีไม้เอกสี่ และเขียนเลขไทยตรงกันลงมานะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ สออีสีไม้เอกสี่ สออีบอสิบ หออาหาไม้โทห้า สี่สิบห้า และเขียนเลขไทยคือเลขสี่กับห้าให้ตรงกันลงมานะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อเล่นของเด็กๆ และเขียนชื่อนามสกุล เป็นตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้งานของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำอย่างอื่นจะต้องเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และล้างมือของตัวเองให้สะอาดนะคะ รวมไปถึง เมื่อเด็กๆเก็บอุปกรณ์และล้างมือแล้วนะคะ ในวันนี้เด็กๆพอจะช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านทำงานบ้านอะไรได้เด็กๆก็ควรจะช่วยทำและแบ่งเบาภาระนะคะ รวมไปถึงทบทวนการอ่านหนังสือด้วยนะคะเด็กๆ หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ทบทวนได้นะคะ อ่านบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะเก่งขึ้นค่ะ ค่ะเด็กๆ ท้ายคลิปวิดีโอของ คุณครูก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Every day. Every day. I go to school. I go to school. I meet my friends. I meet my friends. And we all say. And we all say. Hello, hello. Hello, hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great. I'm good, I'm great. How about you? How about you? Hello, hello.
Hello, hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great. I'm good, I'm great. How about you? How about you? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Every day, Every day I go and play. I go and play. I meet new friends. I meet new friends. And we all say, And we all say, Hello, hello. Hello, hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Hello, hello. Hello, hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey!